ก็สวัสดีครับผม เปลี่ยนแผนอย่างกะทันหันครับ เปลี่ยนแผนบ้านอย่างกะทันหันนะครับผม เปลี่ยนแผนทันทีนะ FC นะ
ขอ
ก็
แจ้งข่าว FC เนาะ
ก็มีทั้งคอมเมนต์แล้วก็หลายๆอย่างนะ FC นะ
ช่วงเย็น
ก็เลยต้องแก้ไขปรึกษาทีมงานใหม่นะครับผม
เปลี่ยนแผนนะ
ปรึกษาทีมงานทุกคนก็โอเค ตามนี้นะครับผม
รอ แต่คงไม่ได้
ตรงนี้เราคุยตรงนี้ก่อน
เนื่องจาก
ไม่ได้คุยนะ คุยไม่รู้เรื่อง เราคุยแล้ว
เอาเล่าให้
ไม่ ด้วยความที่ว่า FC ทางกัปตันแล้วก็ FC เราไง มัน
โอ้ สุดยอด ยัง
คือ FC ก็หลายท่านคอมเมนต์มาว่ามันยังไงอะ มันไม่เหมาะเท่าไหร่
ครับผม คือเสื่อม เสื่อม เสื่อมอะไร
สืบเนื่องจาก
สืบเนื่องจากที่เรานะฮะ
เออ
นั่งคุยกันแล้วระหว่างรอที่จะมุงหลังคาเนาะ
ใช่
นะครับ มานั่งรอพิจารณาช่วยกันแล้วว่า ไอ้แบบห้องที่เราคิดไว้เมื่อเช้าเนี่ย
เออ
ทุกคนมานั่งดูแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ มัน
ไกลๆอยู่
เหมือนจะแบบไม่สมบูรณ์แบบเป็นบ้านซะทีเดียวเนาะ ฉะนั้นแล้วเลยคิดวางแผนกันใหม่นะทุกท่าน
เออ เออ
ว่าจะทำห้อง
เออ โอเค เอา
โอ้ หลังคาก็มาอีก เอาเราเอาตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อย
ไม่เอา เดี๋ยวนี่เลย เออ เออ เออ
อธิบายห้องก่อน เดี๋ยวค่อย
เออ เดี๋ยวให้รอ
อธิบายห้องก่อน
ให้เขารอ ให้เขารอเราก่อน
มาดูเลย มาดูเลย
มา มา มาเนี่ย
มาดู
เอา มา มา เปลี่ยนแผนใหม่ครับ แผนใหม่ เนื่องจากว่า FC หลายท่านก็คอมเมนต์มาแบบนี้ <laughs> เราเลยปรึกษากันใหม่นะครับผม ในทีมงาน
ห้องที่เราจะทำเนี่ย
ผมเป็นแอดมินให้
เออ
ครับผม
เออ
อ่ะ พร้อมกันยัง
เออ
ห้อง ทำห้อง
อ่ะ ลง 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 ลงเลย เออ
เอาห้องไหนล่ะ
ทำห้องก่อน
ลงดีเด้อ
อ้าว นี่กั้นให้เห็นเลย
เออ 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 อ่ะ
นี่
อันนี้ห้องโถง ห้องโถง ห้องโถงตรงนี้ ถ้าเดินห้องโถงตรงนี้
ฝั่งนี้จะเป็นห้องนะครับ
ครับผมครับ
ห้องเนี่ยจะยาวถึงประมาณเหล็กเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา
ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้
ช่วงหลังนี้เราจะกั้น
กลางๆ เป็นสองห้อง
สองห้อง
โอเค
ผมห้องละ
ส่วนประมาณ
ห้อง 3 เมตร
2 คูณ 3 เมตร
ไม่ 3 3 คูณ 3
3 คูณ 3
ได้แล้ว
ความใหญ่ 3 คูณ 3 เมตร
ส่วนฝั่งนี้เราจะปล่อยโล่งเป็นห้องโถงแล้วก็
ครับผม
ให้ทุกท่านนึกถึงห้องพี่น้องสาม
เออ โอเค
บ้านของพี่น้องสาม
ลักษณะเดียวกัน เราจะทำแบบนั้นนะครับ
ครับผม
ก็คือกั้นห้องสองห้องแล้วก็
ปล่อยโล่งให้มีที่รวมครอบครัวเนาะ
ครับผม
รวมครอบครัว สามัคคีครอบครัวตรงนี้
ส่วนห้องน้ำ
ต่อจากห้องมา
ไปจากตัว
ห้อง
ตัวห้องนี้ จะเป็นส่วนนี้แล้วก็ประตูจะเข้าด้านนี้
ครับผม
เข้าด้านนี้
โอเค
สรุปก็ประมาณนี้
นี่คือ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู
เนาะ
แต่ว่าเราอะแบบนี้แล้ว
ครับผม
เนาะ
สรุป
นะครับผม
ง่ายๆ
ครับ
บ้านหลังนี้
ประมาณถึงเนี้ย
เหมือน
จะมีห้องโถงใหญ่ ๆ ตรงนี้เลย
มีเลย
แล้วก็ห้องปกติเราจะกั้นแบ่งตรงนั้นเป็นสองห้อง
ครับผม
คิดใหม่ เราไม่ยึดตามเสานี้แล้ว
ครับ
เราเลยก่อบล็อกมาถึงตรงนี้เลย
ได้
ให้มันเป็นห้องใหญ่ ซึ่งห้อง3คูณ3เนี่ยใหญ่กว่าห้องนอนบ้าน
อ๋อ ใหญ่กว่า
ใหญ่
เตียงสองเตียงเหลือๆ เอาไปลงแต่ละห้องได้
อันนี้ก็เกิดจาก
มาตรฐานเลย3คูณ3
อันนี้ก็ความคิดของพวกเราเนาะ แล้วก็ความคิดของ FC คอมเมนต์มา แล้วก็ปรับปรุงนะครับผม
ครับผม
เราปรับปรุง เราคิดตอนแรกไม่เหมือนเนาะ กั้นแบบยาวแบบ
เราเรียกแม่มาดูด้วยไหม
เออ
ว่าเราวางแผนไว้
เออ
แบบนี้ดีไหม
แม่มานี่
แม่ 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 แม่
มาดูหน่อย
เรียกแม่มาดูหน่อย
เอา
คุณแม่ก็นั่งดูเราอยู่ตั้งนาน เราก็ลืมถามเจ้าของ
เชิญแม่ครับ
โอ้ ผักแม่โตเร็วจัง
นี่ นี่
คุณแม่มาดู
โอเค รู้เรื่องป่ะ
เออ เห็นแล้ว
มาพี่มา
ตามนั้นนะ
ยัง ยังไม่คุย
ที่เฮ็ดห้องแบบว่า ฝั่งนี้จะเป็นห้องเลยสองห้องกั้นแบ่งครึ่ง แล้วก็ต่อมานี่เป็นห้องน้ำ ฝั่งนี้จะปล่อยโล่ง
ไว้
ห้องโถง
เออ ห้องโถง
โอเคไหม สวยปะ
สวยๆ ไว้นั่งคุยกัน
เออ โอเค
เออ เอาไว้นั่งโซเล
เออ
ข้าวอะไรก็ว่า
คือเป็นที่รวมญาติ ที่รวมญาตินะ รวมลูกหลานเนาะทีเนาะ เออ
แม่ก็ชอบแบบนี้แหละ
เออ โอ้ย ไม่บอกเราไปเห็นเราทะเลาะกันตั้งนานนี่
จะปล่อยให้
เออ เออ
คุณแม่ก็
ครับ
แล้วแต่ทีมงาน
อ๋อ ดีมากครับผม
ใจนั่นแหละ
ผมก็อ่านคอมเมนต์มา เอาคอมเมนต์ FC เป็นแปลกๆ โอ้ย ขอโทษทีครับ ขอโทษขออภัยนะครับผม
เนี่ยทำก็คือถูกต้องตามหลักของบ้าน
ครับผม
เออ
คือในตัวบ้านเนี่ยมีระเบียงด้านหน้า อันนี้คือห้องโถงใหญ่ๆ ใหญ่สุดนี่คือห้องโถง
ครับผม
นะ ห้องโถงนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะ
สี่
4 คูณ
4 คูณ 3
ครับผม
4 คูณ 3 ใช่ไหม
ครับผม
4 คูณ 3
ไม่รวมพื้นที่ด้านนอกด้วย
นะ
เราจะมุงยาว
4 คูณ 3 ปุ๊บจะมีประตูออกมาด้านหลังตรงนี้เนาะ
โอเคนะครับผม
จะไม่ตั้งให้ตรงกับด้านหน้าเนาะ ประตู
ไม่ตรง ไม่ตรง มันจะเสียฮวงจุ้ย ฮัลโหลเซ เจ้า นี่ป่ะ นี่ ตรงนี้เลยนี่
ครับผม
เออ
เดี๋ยวผมจะลอง
นะครับ
ได้เนาะ
ชอบไหมครับแม่
ชอบไหมครับแม่ แม่ยกโป้ ยกโป้หน่อย เออ เออ ชอบเลยเจ้า
แม่บอกว่าชอบนะ
โอเค
ไว้ไหนอะ
นี่ นี่ นี่
โอเค งั้นก็
หาอะไรมันร้องป่ะ
สรุปแล้วนะฮะ เรื่อง
ก่อนก็ได้ เดี๋ยว
นะครับผม
เออ ไปนึง ไปนึง
สรุปเรื่อง
เกียร์
แบบบ้านแล้วนะทุกท่านว่าเราจะ
เออ เอา นี่ก็เอา
ทำกัน
แบบบ้าน
ประมาณนี้
โอ้ย ทำไมลิ้นเป็นอะไร แบบบ้านนะสิ อีกครั้งหนึ่ง
เออ
น่าจะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็
เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
สรุปครั้งสุดท้ายครับ สรุปครั้งแบบบ้านนะ FC นะ ก็ตอนนี้ขอโทษขออภัยครับผม ตอนแรกอาจจะคิดไปไม่ถึงนะ FC นะ รอสวัสดีครับ